สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี นะครับ ตอนนี้แอดจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปรับชมขบวนสินค้านะครับ พัสดุห่อส่งด่วนที่ เก้าแปดหก นะครับ ดูจากตารางแล้วนะครับ ดูจากตารางแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆไปติดตามรับชมกันนะครับ ขบวนสินค้าพัสดุห่อส่งด่วนที่ เก้าแปดหก นะครับ นี่ก็เป็นถนนสาย นครปฐมกาญจนบุรีนะครับ ข้างหน้าคือสะพานยกระดับที่แอดชอบถ่ายขบวนให้ดูบ่อยๆนะครับ ที่ลอดสะพานยกระดับนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ใต้สะพานแห่งนี้นะครับ ขบวนที่ เก้าแปดหก กำลังมานะครับ แอดคิดว่าถ้าไม่ทันก็เฉียดฉิวเต็มทนนะครับ เวลาใกล้เคียงกันมากนะครับ แต่แอดคิดว่าทันนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันนะครับเพื่อนๆ นี่คือสะพานยกระดับสายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ เดี๋ยวขบวน เก้าแปดหก นะครับ จะลอดสะพานแห่งนี้นะครับ ไปรับชมพร้อมๆกันนะครับ สำหรับขบวนสินค้าที่ เก้าแปดหก นะครับ ต้นทางสุไหงโกลกนะครับ ปลายทางกรุงเทพนะครับ ผ่านชุมชนบ้านเม็งไปแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนลครับ